บอกภูมิเพิ่นว่า มื้ออื่นสิพาญาติโยมลงไปกรุงเทพฯ สิพาญาติโยมลงไปก็ให้เพิ่นดูแลคุ้มครองให้เดินทางปลอดภัยเด้อ ญาติโยมลงไปสองคันรถพุ้นนี่ ว่าไปฮอดปั๊มน้ำมันนี่ก็เอาลอตเตอรี่มาโชว์กัน อาตมาก็เอามาโชว์ ฮอดปั๊มน้ำมันมันก็ย่างเข้าไปใส่เราแผงลอตเตอรี่เลย มีเท่าไหร่เอาหมด
ค่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ แฟนคลับแฟนช่องค่ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีกะได้สายโทรด่วนนะคะ จากปู่นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นได้เลขล็อกมานะคะ กะด่วนแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้กะสิโทรสอบถามทางด้านปู่เพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นไปได้เลขล็อกมา สิเป็นตัวใดค่ะ เข้ามาตลอดนะคะ สำหรับเลขล็อกมื้อนี้เพิ่นก็เมตตาทางช่องนะคะ อยากให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมค่ะ ทางช่องก็ถือว่าเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะ สิได้พาท่านผู้ชมไปชมเลขล็อกค่ะ เพิ่นสิล็อกมาตัวใด อันนี้ก็แอดก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้มาแต่ไสเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เปิดเผยข้อมูลสำหรับเลขล็อกสูตรนี้นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องเด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับ FC ท่านใดอยากเบิ่งคลิปเก่าๆนะคะ เฮาก็ไปเข้าไปในช่องนะคะ แล้วกดคำว่าวิดีโอค่ะ เฮาก็ไล่เบิ่งคลิปแต่ละคลิปเนาะค่ะ สามารถไล่เบิ่งย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ ก็ถือว่าได้รับสายโทรแจ้งมาจากทางปู่นะคะ ก็สิได้โทรสัมภาษณ์โทรสอบถามเพิ่นเอา ว่าตัวเลขและแนวทางของปู่ไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเลขชุดนี้เข้าตลอดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขล็อกเลขลับนะคะ พี่น้อง ก็สิได้ใช้เวลาในการโทร เพราะว่าปู่เพิ่นก็อยู่ไกลค่ะ อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่คลิปยาวไปแน่ก็ต้องขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เฮาก็ใช้เวลาในการพูดคุยนะคะ เพื่อจะได้ทำความเข้าใจ สิได้สอได้ถามปู่ซะก่อนเนาะค่ะ สิได้ฮู้ที่มาที่ไปของตัวเลขนะคะ ค่ะ มาต่อสายไปโทรสัมภาษณ์ปู่ไปนำกันนะคะ ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ
ทรัพย์นาคี มีกี่ช่องแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีโอปอ
มีโอปอค่ะ กับเบิกทรัพย์ค่ะ โทรสัมภาษณ์ในมื้อนี้ค่ะ มื้อนั้นปู่โทรมาบ่ทันได้ว่าง โทรกลับเลยค่ะปู่
หา
ค่ะ อัน
ให้หลวงปู่โทรกลับบ่
บ่ค่ะ บ่ค่ะ อัน โทรหาปู่ล่ะค่ะ ปู่เว้าได้เลยค่ะ มื้อนั้นว่าสิโทรก็บ่ได้โทรนะ ทางช่องก็ติดธุระอยู่
ครับ
ค่ะ
ก็ว่าสิบ่ออก ชาวบ้านว่าบ่ให้ออกกัน เห็นมาแล้วก็สิต้องเว้าให้ฟังกันตัว
ค่ะ
เพราะเป็นแนวทาง
เป็นเลขล็อคปู่
นะ
ค่ะ อัน
เริ่มแล้วบ่นี่
เอฟซีก็อยากทราบเลขล็อกของปู่ไหมค่ะ
มันตรงเลขล็อกอยู่ ตรงเลขล็อกอยู่ ก็เลยว่าไปใส่มันสิเป็นเลขหลายโต เลขมันเข้าอยู่ มันสิไปตรงสำนักใด
ค่ะ
จะเอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่นี่
เอาอยู่ค่ะปู่
เจริญพร เอฟซี ทรัพย์นาคี อ่ะ เดี๋ยวเล่าความฝันให้นิดนึง
ค่ะ ค่ะ
มีความฝันสองสามช็อต เดี๋ยว แล้วก็จังไปเขียนไว้เห็นเลยแล้วสิเน้นให้ <coughs> ความฝันมื้อวันพระอยู่มื้อหนึ่ง กะฝันว่าได้ไปบิณฑบาตอยู่บ้านพุ้นละ บ้านเจ้าของพุ้นละ อยู่อุดร ไปบิณฑบาตนำกัน ก็ไปเดินบาตรนั่นล่ะ หมู่บ้านเจ้าของ ว่าไปฮอดหน้าบ้านหลังหนึ่ง เพิ่นก็เลยมนต์ มนต์ มนต์ทั้งข้างหน้าสองรูปกับข้างหลังสองรูป กับบ้านลุงเจ้าของนั่นล่ะ เอาคือมนต์ได้แค่นั้นน่ะ เอาเพิ่นเฮ็ดบุญ 100 วัน ว่าซั่น เจ้าของก็บ่พอใจก็เลยวางบาตรไว้โต๊ะข้างหน้านั่นล่ะ กับบ้านลุงเจ้าของก็เพิ่นก็ตายแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าเฮ็ดบุญ 100 วัน เพิ่นตายปีกาย อาตมาบ่ได้ไป ติดโควิดเนาะ
โอ้
เฮ็ดบุญ 100 วัน บ้านนี้ก็เลยย่างไปข้างหน้า ก็มีแม่ญิงเด็กน้อย ผู้สาวนี่ล่ะ ก็รู้จักกันเนาะ ก็มาเกาะแขนย่างอ้อมไปพุ้น คนก็เลยนินทาข้างหลัง โอ้ย แม่นแล้วบ้านหลวงพ่อกับอีนี่จั่งซั้นสิ เขานินทาข้างหลัง นินทาหลวงพ่อ อ้อมไปทางสุดทางเลย อ้อมมาทางวัด ก็มา พี่น้องก็กินข้าวอยู่วัดนั่นล่ะ มันเป็นคล้ายๆเป็นงานนั่นล่ะ พี่น้องเฮียนเจ้าของก็บ่ได้ว่าอิหยัง เขาเข้าใจอยู่ ก็เลยรู้สึกโต นี่เป็นความฝัน ความฝันคล้ายๆนิมิต บ้านนี้ก็เลยว่า เอ๊ะ บ้านเพิ่นเฮ็ดบุญ 100 วัน เลขสิติดศูนย์เด้วัดนี่
โอ้ เป็นบ้านคนตาย
ก็เรียกว่า ฮะ
เป็นบ้านคนตายแม่นบ่ค่ะ
บ้านลุงเจ้าของคนตายคนตายแล้ว
โอ้
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อดอกอยู่ๆกับมาฝันเห็น
ค่ะ
ก็เรียกว่าบาทเจ้าของก็อยู่หั่นจังซั่นมันสิเป็น เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ หรือสิเป็น80นะลองตีไปก่อนนี่เป็น 80ก็เกี่ยวกับเจ้าของ80บอก
80 ทะเบียนบ้านบ่ค่ะ
10บอกเพราะว่าบ้านเฮ็ดเพิ่นว่าไม่ออกอยู่หั่นว่าเฮ็ดบุญ100 วันเอาคือบ่มน เอาแค่นี้เอาแค่นี้ว่าซั่น เจ้าของกันพ้นบ้านนั่นลูกหลานด้วยกัน ก็เลยเกิดบ่พอใจเอาก็บ่ใครมาไว้เนาะว่าซั่น บ้านนี้ก็เลย เมื่อมาตีออกมาแล้วก็คือได้80 10นี่ละเด้อบัด
8010
ก็พอดีก็เลยโทรไปถาม
ค่ะ
พี่สาว เดี๋ยวโยมเมียอยู่บ้านอยู่ดอนมาละมื้อวานก่อนโทรไปถามบ่พอดีไปฮู้ว่านนี่ล่ะ ไปถามบ้านเลขที่ลุงเนี่ยไปว่าซั่นฝันเกี่ยวเพิ่นว่าซั่นฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้ล่ะ ก็เลยว่าก่อนสิ เขาก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อสิไปถามให้ เลขก็ของก็ตีออกมาแล้วล่ะว่าการขับเว้านินทาเจ้าของนี่ตอนนี้อายุเจ้าของ58ผ่านมาเป็น59ได้เดือนก็กว่าแล้วต้องเกี่ยวกับเจ้าของ
ค่ะ
ต้องเกี่ยวกับเจ้าของ058 850หรือว่า8หรือว่า580เจ้าของตีไว้เด้ตีว่าในนั้น
ค่ะ
บัดนี้ให้โยมแย่ไปถามเบิ่งบัดไปถามเบิ่งให้ ไปถามเบิ่งให้กับ บ้านยามมื้อเช้าก็โทรมาว่า บ้านเลขที่เพิ่น58โอ้ถูกแล้ว
โอ้
บอกซั่นถูกแล้วล่ะ
ตรงกันเลย
ตรงกันเลยค่ะ
ถูกแล้วก็ได้ว่าจังซี่ถูกต้องแล้วเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญ100 วันเลขติดศูนย์แน่นอน085หรือ058แต่เกี่ยวกับเจ้าของเพราะเขานินทา ก็สิเป็น ว่า59ก็ บ่นั่นสิเป็น059ก็บ่ได้บ่น่านั่นเลข59เจ้าของก็บ่ทันได้ออกจากกระดานแต่ว่ามันเลขมันอั้นอยู่ตอนนี้อาจจะเรื่องจากตอนลงมาสิเป็นตัวนี้พอเต็มๆเจ้าของ58นั่นล่ะ คือช็อตนึงมีแค่นี้ มีจริงก็คือ80 580
ค่ะ
508หรือ850นี่มีแค่นี้เลข นะ
ค่ะ
ช็อตที่สอง ช็อตที่สองก็ฝันเกี่ยวกับ ฝันตั้งแต่ต่องวดนั่นล่ะ ก็บ่แม่นต่องวดก็มีอยู่มาหลายมื้ออยู่ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็เจ้าของตี 3ตี 4ก็เอนตัวนอนว่าเอ้า ว่าโทรศัพท์หาย
ค่ะ
โทรศัพท์หายไหนคือยัง ก็ไว้ข้าง ก็สิลืมเรื่อยๆอยู่ เพิ่นว่า โทรศัพท์ ก็ต้องเบิ่ง บัตรประชาชนนำ อันนี้ก็มั่นใจขึ้นมาอยู่ว่ามันสิแม่นบ่เนาะ พอดีมารู้สึกตัวเบิ่งประชาชนก็ เจ้าของก็เกิดวันที่ 26 2506 เบอร์โทรศัพท์ก็ 620 260 นี่ นั่นล่ะ ก็เลยมันสัมพันธ์กันตัวนี้ ก็เลยจะมาได้ตัวหนึ่งคือ 620 120 นี่ล่ะ ไปสิเอาเก้าก็ซ่างเขา แต่ว่าเอาตัวนี้
ค่ะ
แล้ว 20 นี่หนึ่ง นี่ล่ะ นี่มีสดหนึ่ง อีกช็อตหนึ่งก็ก่อนที่ลงไปกรุงเทพฯนี่ บ่กี่มื้อนี่ ก็บอกภูมิเพิ่นว่า มื้ออื่นสิพาญาติโยมลงไปกรุงเทพฯ ไปรับของที่เพิ่นศรัทธาเพิ่นถวายมา ถวายไอ้เครื่องเสียงมา ว่าเฮามีเครื่องเสียง สิพาญาติโยมลงไปก็ให้เพิ่นดูแลคุ้มครองให้เดินทางปลอดภัยเด้อ ญาติโยมลงไปสองคันรถพุ้นนี่ เพิ่นถวายของมา
ค่ะ
กลับมานิมิตว่าไปฮอดปั๊มน้ำมันนี่ ก็เอาลอตเตอรี่มาโชว์กัน อาตมาก็เอามาโชว์ ผู้นั้นผู้นี้ก็มาโชว์ มีแต่เลข 15
โอ้ 15
มีเลข 15 ก็เลยตื่นหมู่หั่นล่ะ ตื่น ตื่นก็ มื้อรุ่นมาก็ได้ไป มื้อเช้ามาก็ไป กันนี่ดีก็ไปกรุงเทพฯ ก็ไปฮอดปั๊มน้ำมัน มันก็ย่างเข้าไปใส่เราแผงลอตเตอรี่เลย มีเท่าไหร่เอาหมด 15 มันก็มาให้ได้จักใบ ห้าใบ มองกันได้ห้าใบ ผู้นั้นผู้นี้ก็ไปหา แผงอื่นก็ได้มาคนละสองใบ คนละใบ นี่คือหมาย คือตัวนี้ มั่นใจว่าห้าอยู่ข้างล่าง
ค่ะ ละ
15 เลข 15 นั่นคือเห็นดีๆ ลอตเตอรี่เขาก็มาวางด้วยกันนี่เห็น 15
ค่ะ
คนไปสองคันรถนี่ผู้ใดก็ได้ ก็จากหั้นมาก็บ่มีหยัง ก็มีแค่อยู่ก้อนหินที่ว่าสิตั้งอ่างพญานาคที่บวงสรวงวันที่ 12 ก็เลยว่าที่เด็กมันที่มันเฮ็ดศาลาเฮ็ดไอ้วิหารให้นี่มันเห็นไอ้ดำๆ เพิ่นกดอยู่ทางเทิง ก็เลยว่าหม่องนี้น่าสิเป็นอ่างพญานาค ก็เลยสิสร้างสระโบกให้เพิ่น ก็เลยเห็นอยู่ก้อนหิน ก้อนหินหม่องหั้น เป็น 50 เอามันใกล้เคียงกัน คือ 15 15 51 50.5 กับ 58 นี่ล่ะ มันเกี่ยวกับเจ้าของ ก็มีแค่นี้ล่ะ นะ พิจารณาเบิ่ง
เอา ปู่ ไอ้ บอกเลขล็อกมานำแหน่ค่ะ ปู่
เอาตัวเน้นนะครับ
เอาตัวเน้นมาเลยค่ะ ปู่ที่เพิ่นเน้นมา
อ๋อ เลขล็อกกัน เลขล็อกกันว่าหลักห้านี่ หลักห้าสิมี 15
15
50
50
58 59 นั่นล่ะ เลขมันให้แค่สองตัว
59 ค่ะ
51 50 57 58 59
โอ้ ค่ะ เข้าเป็นประจำเนาะค่ะ
เออ มันสิเมาเลข มันสิเป็นเลขหลายตัว เออ เอาเบิ่งประกบซื่อๆ เออ
ค่ะ ค่ะ
มันสิไปตรงของคนอื่นบ่ คันตรงมักก็จั่งค่อยจัดไป แต่ว่าไอ้ชาวบ้านว่าหลวงปู่บ่ต้องออกดอก วันนี้เพิ่นนั่นมาโทรมาก็ออกไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เหลือแต่พอสวัยหั่นตัว
ค่ะ คันแม่นเอฟซีสิโทรหานี่ได้บ่ค่ะปู่
เอฟซี
ค่ะ
เอฟซีที่เป็นเอฟซีไอ้ลูกค้าธรรมดาบ่
อันเป็นเอฟซีที่เบิ่งในช่องเนี่ยค่ะ
เออ ได้อยู่ แต่ว่าก็บ่อยากให้นั่นรบกวนดอก ก็เพียงแต่ว่าอยากให้เขาเบิ่งช่องท่านนั่นล่ะ เออ อ๋อ เพราะว่าปิดไปแล้ว บ่อยากให้นั่นนะ เพราะมันโทรมาหลาย แต่มันมีอยู่จักสายอยู่ เออ ก็เรียกว่าสิให้ข้อมูลเพิ่นอยู่ เออ เพิ่นอยู่กาฬ
ค่ะ ครับ กราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาทางช่องค่ะ
สาธุ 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 พิจารณาเบิ่ง เออตรงใจก็ยังค่อยว่าไป
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ อ่ะ ขึ้นสันข้าวก่อนเด้อ
ค่ะ